สีชมพูมันเหมือนต้นสนว้ายเลยวินเลยสีชมพู มันเหมือนต้นสนว้ายเลยวิน เลยสวัสดีครับอยู่กับช่องวินแอนลาแฟมิลี่ครับตอนนี้ไลลาไรวินอยู่ที่ไหน โตเกียวฟาร์ม อ๋อโตเกียวฟาร์มไปเราเข้าไปดูข้างในกันเลยไปค่าเข้า50 บาทครับตามไลลาไรวินเข้าไปเลยครับ ตามไลลาไรวินเข้าไปข้างในเลยครับโอ้โหสวนดอกไม้สุดลูกหูลูกตาเลย ตามไลลาไรวินเข้าไปเลย ว้าวไลลา ว้าวมีจักรยานน้อยด้วยเป็นไงเล่าไรวินอยากได้ไหมครับ อ๋อมันโอ้ไรวินจะซิ่งซะแล้ว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมันพังเดี๋ยวพังเข้าข้างในก่อนโอ้โห พี่ลาดูเหมือนทุ่งลาเวนเดอร์เลยดูดิโอ้โหดอกไม้หลากสีสันมากเลยดูนะเพื่อนๆนะดูนะโอ้โห ใครแวะผ่านมาเนี่ยก่อนจะถึงปากช่องนะเนี่ย โอ้โห ดูสิสุดลูกหูลูกตาเลย เป็นไงครับ เป็นไงครับไรวิน
มีรถคูโบต้าด้วย
อะไรครับ
มีรถคูโบ
โอ้ ไรวินอย่างชอบเลยนะเนี่ยมีรถคูโบต้าด้วยวิน
ต้าด้วย
โอ้โหดูสิดูสิ
มีรถคันนั้นด้วย
ว้าว ตรงนี้ ดูสิ โอ้โหเต็มไปหมดเลย เหมือนทุ่งดอก โอ้โห สวยงามจริงๆฮะไลลาไรวินหายไปไหน อยู่ในดงดอกไม้นี่เองว้าวคุณแม่เป็นไง สวยไหมสมใจอยากเลยดูสิ โอ้โห ดูสิตรงนี้น่าจะประมาณ 4-5 ไร่ได้มั้งครับเฉพาะดอกสีม่วงๆเนี่ยดอกสีม่วงเนี่ยเขาชื่อดอกว่าอะไรครับ พี่ล่ะ เขาว่าชื่อดอกว่าอะไรเนี่ย ว้าว คุณแม่ขอเก็บภาพก่อนนะครับ โอ้ดูสิไลลาไรวินจะตามพาไปตรงไหนเนี่ยโอ้โห หลบในทุ่งลาเวนเดอร์เลยดูสิโอ้โหตัวผึ้งก็เยอะเลยล่ะกลัวผึ้ง <laughs> ฮะ ไรวินเจอโต๊ะด้วยเหรอวินโอ้โห นี่มีที่นั่งถ่ายรูปด้วย คุณแม่ต้องมาถ่ายฝั่งนี้นะคะคุณแม่เป็นไงคุณแม่ชอบใจไหม ว้าว ดูดิดูสิ
ดึงดึงดึง
โว้ย เป็นไงครับไรวินไรวินโยกโยกโอ้โยกใหญ่พี่แล้วกลัว อ้าวใครขึ้นมาทาง โคราชแวะถ่ายรูปได้นะครับแวะถ่ายรูปได้ค่าเข้า50 บาทเองโตเกียว ฟาร์ม ใช่ไหมพี่ล่ะโตเกียวฟาร์มเนาะก็บอกเป็นฟาร์มเหมือนที่อยู่ประเทศญี่ปุ่นยังไงอย่างนั้นเลยอยู่ญี่ปุ่นยังไง
โอ้แดดร้อน
ก็อยู่ประเทศไทยก็เป็นแบบญี่ปุ่นเลยตอนนี้ดูสิปลูกต้นไม้ต้อนรับหน้าหนาว
แต่ว่ามันไม่เหมือนอีกเช่นหนึ่งก็คือเพราะว่า
ว้าว
แดดมันร้อนเนี่ยนะคะ
แดดร้อนเหรอลูก
แล้วมันไม่มีหิมะค่ะ
โอ้ พี่ลา เดี๋ยวเราไปฝั่งที่ว่ามันมีสีแดงสีเหลืองด้วยนะตรงฝั่งนู้นนะโอเค พี่ลาบอกจะไปดงดอกไม้สีเหลืองแล้วครับฮะพี่ลาโอ้โหเจอเถียงนาเลยพี่ลาพี่ลาบอกเถียงนาน้อย เถียงนาน้อย หมดแล้วหมดแล้วฝั่งนี้นู่นต้องเข้าไปฝั่งนู้น ฝั่งริมถนนนู่นโอเคครับตอนนี้ไลลาไรวินออกจากทุ่งลาเวนเดอร์แล้วเข้าไปทุ่งอะไรก็ไม่รู้เนี่ยครับกระดาษ ไอ้ดอกไม้สีชมพูเนี่ยเต็มไปหมดเลยโอ้โหดอกเขาเรียกดอกอะไรฮะ โอ้โห กิ๊บเก๋มากเลยพี่ลา ไรวินปั่นได้ไหมวิน กิ๊บเก๋มากเลย โอ้โหกิ๊บเก๋ดีจริงๆเป็นไงวินปั่นได้ไหมลองปั่นหน่อยดิ
อันนี้ล่ะ
พี่ลาปั่นดิพี่ลา ปั่นได้ไหม
ไม่ได้
ไรวินปั่นได้ป่ะโอ้โหมีโต๊ะนั่งให้ทานกับข้าว กินกาแฟ ในดงดอกไม้ใช่ไหมโอ้โหดูสิทุกคน ดูสิทุกคนโอ้โห สวยมากจริง
คนคะสีเหลืองเหมือนข้าวมากเลยค่ะ
ว้าสีเหลืองเหมือนข้าวเลยล่ะบอกต้นอะไรพี่ลาสีเหลืองสวยมากเลยเด้อ
สีเหลืองเหมือนอาม่าเลย
ว้าวสวยมากจริง
จีนันร่ม
ว้าวสวยนะพี่ลาเนาะ สวยมาก
โปโป
โอ้โห ว้าวดูสิพี่ลา ดูดิสวยมากเลยว้าว ดูสิดูสิไอ้ตรงต้นนี้สวยมากเลย <laughs> เลยล่ะโอ้โหสีเหลืองเมื่อกี้สีชมพูแล้วคราวนี้สีเหลืองมั้งโอ้ พี่ลาดูดิ
ทุกคนเหมือนข้าวมากเลย
เหมือนข้าวมากเลยลาบอกเหมือนข้าวเลยวินฮะเลยวินใส่เสื้อสีชมพูหรือสีเหลืองเนี่ยเหมือนดอกไม้เลย ว้าวดูดิ
ไหนนะ
ฮะ เลลาเลยวินเฮ้ยแอบอยู่ตรงไหนโอ้โหเลยวินกลมกลืนมากเลยดูสิทุกคนเห็นเลยวินไหมเนี่ยเลยวินอยู่ไหน เจอเลยวินหรือยังว้าวเจอแล้ว ว้าว เดี๋ยวป้าม โหเลยวินเลยวินโอ้โหมีที่ส่งน้ำอย่างดีเลยเนี่ยเขาไว้รดต้นไม้นี่ไหม เลยวินจะข้ามไปฝั่งไหน โอ้โหตามเลยวินไปเลยครับเลยวินจะไปฝั่งไหนเอาตามเลยลาดีกว่าเลยวินชักช้า โอ้โห โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยชนแล้ว พ่อตามพี่เลลาดีกว่า ตามเลลาไปตรงไหนเนี่ย ไปทุ่งสีชมพูใช่ไหม เฮ้ยพี่เลลามันมีชมพูเข้มกับชมพูอ่อนด้วยนะพี่เลลาเนี่ย ดูดินี่ชมพูเข้มนะเนี่ยอันนั้นก็สีเหลือง ว้าว
ไม่ได้เขาไม่ให้เดิน
ตรงโน้นพี่เลลาเห็นเขาบอกว่าตรงนี้เหมือนญี่ปุ่นเลยนะพี่เลลา
ใช่ค่ะ
อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นก็เป็นแบบนี้แหละ ไปถอดรองเท้าทำไมลูก ไป
หินเข้าค่ะ
หินเข้าว้าวนี่ไงสีชมพูมันเหมือนต้นสนว้ายเลยวินเลยวินจับหนูเลยวินจับหนู เจอไหมวินช็อตเด็ดช็อตเด็ด ได้ช็อตเด็ดแล้วเลยวินเนี่ยจับหนูเลย เฮ้ย
ดูสีเขียว
ดูดิดูสิ ว้าว สวยจริงๆ
ลีลาไปยืนร่องกลางยังไม่ถ่ายรูป
อันนี้ยังไม่ออกดอกนะครับอันนี้เป็นเหมือนดาวเรืองเลยนะเนี่ย
ตะวัน
โอ้นี่ไงนี่ไงโตเกียวฟาร์มนี่ไง ว้าว นี่ป้ายโตเกียวฟาร์มอยู่นี่
ได้
ว้าวมองตรงนี้จะเป็นถนนมิตรภาพนะครับขึ้นไปโคราช โอ้โหพี่ลาแอกใหญ่เลยอยู่เนี่ย โอ้โหวิ่งใหญ่เลยเหนื่อยเหนื่อยขึ้นรถหลับแน่ดูสิโคมไฟตกแต่งเหมือนประเทศญี่ปุ่นเลยอะดูสิพี่แม่ เห็นไหมโอ้โห สวยเลยนะ กำลังบานเลยเอาพี่เอลาวิ่งใหญ่เลยนะไปถ่ายโตเกียวไปถ่ายป้ายฟาร์มแล้วนะ ดูดิ โอ้คนแวะเยอะเลยนะเนี่ย ดูสิ ว้าว โอ้โหไลลาไรวินเป็นเจ้าของฟาร์มหรือเปล่าเนี่ย โตเกียวฟาร์ม ไปกลับรถกันดีกว่าเราร้อนจังเลยเนี่ย โอ้โหมาจอดตอนกลางวันเลยครับ ผ่านมาเห็นสวยดีไลลาบอกว่า เอาคลิปไปฝากเพื่อนๆสักหน่อยเห็นดอกไม้สวยดีเผื่อใครผ่านมาทางนี้จะได้แวะมั่งนะครับ ช่วงนี้ถึงปีใหม่เนี่ยแวะได้เลยครับ ใช่ไหมพี่เอลา ถึงปีใหม่แวะได้เลยได้สวยมาก
ถ่ายนี่หน่อยไม่ได้ถ่าย
ดูดิโซนเนี่ยโอ้โหสวยมาก เลลาชอบมากเลยนะเนี่ยดอกไม้เนี่ย ดูสิ ว้าว
นี้งามดีนะ
งามไหม
ตรงนี้สวย
เดี๋ยวพี่จะมานะคะ
ตรงไหน
เดี๋ยวพี่ขอไปเล่นสไลเดอร์ก่อน
โอ้ ฝั่ งโน้นมันมีชิงช้าด้วยเนอะ เสาหรือชิงช้าเลยเหมือนเสาชิงช้าเลยโอ้โหเลลาอันนี้มันเหมือนประตูไปสวรรค์เลยพี่ลา โอ้โห เลลาบอกเหมือนประตูไปสวรรค์เลยดูดิ โอ้โห เสาแดงเต็มไปหมดโอ้โหไปเถอะไปเถอะกลับเถอะมาทางนี้เร็ว
มาเร็วมาทางนี้แล้วลงมา
กลับเร็วกลับเร็ว ฝั่งโน้นเดินไม่หวาดไม่ไหวแล้วครับไกลเกิน มีเป็นสิบสิบไร่อะครับอยู่เนี่ย ไกลเกินนะพี่ล่ะไม่ไหวแล้วนู่นล่ะเราเดินมาก็เพิ่งได้ครึ่งทางเองโอ้โหไม่ไหวแล้ว กลับดีกว่าครึ่งทางพอดูนะครับนี่ทุ่งดอกไม้เห็นไหมเห็นถนนมิตรภาพด้วยเห็นไหม โอ้ นู่นนะเพิ่งมีปีนี้นะครับปีที่แล้วยังไม่มีเลย ตรงนี้ก็จะเป็นห้อยโคมนะครับนี่ดูสิดูเสาต้นไม้ดิทุกคน เสาไม้ยังไม่แห้งเลยอ่ะ เพิ่งเปิดให้เข้านะเนี่ย โตเกียวฟาร์ม ก่อนถึงเขื่อนลำตะคองนะครับ ก่อนถึงปากช่อง โอ้โห ใครผ่านมาแวะได้เลยนะเนี่ยไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังครับ โห ตอนนี้เลลาไรวินก็เจอชิงช้าแล้วครับอยู่กลางป่า พี่ลาอีเคหลุดพี่ลา ว้าว โอ้โหแกว่งใหญ่เลย เย็นขึ้นไหมวิน แกว่งชิงช้าแล้วเย็นขึ้นไหม โอ้โหดูรอยเลวินตีลังกาล้มลงร่องน้ำแล้วเมื่อกี้ ใช่ไหมวินวินมองไม่เห็นเลยล้มตีลังกาเลย
วินก็ล้มอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
เลิกค่ะ
ล้มไป3 ครั้งแล้ว
โอเค โอเคปะไปกันเถอะ หายร้อนแล้วเร็วๆปะออกไปโน่นไปดูข้างหน้าไปดูซุ้มข้างหน้ากัน ข้างหน้าเราเข้ามาเรายังไม่ได้ดูซุ้มเลยมันมีซุ้มอะไรมั่งมีที่นั่งด้วยนะพี่เอลา ซุ้มอะไรมั่งก็ไม่รู้เดี๋ยวพาเพื่อนไปดูกันแล้วก็ไปปิดคลิปที่นั่นเลยเนาะพี่เอลานะ โอเคครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะไลลาไรวินเอาความสวยมาฝากที่สวนดอกไม้โตเกียวฟาร์มนะครับ ก่อนถึงปากช่องนะครับผมสวยมากเลยคุ้มค่ามากเลยนะครับ ยังไงฝากคลิปน้องไลลาไรวินด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้น้องไลลาด้วยนะ คลิปนี้โอเค สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผมเร็วๆนี้ครับ